ชาวบ้านอพยพหนีน้ำท่วมกลางคืนพนังกระสอบทรายแตกทั่ว3ตำบลในชัยนาท ชาวบ้านทั้งหมด700ครอบครัวต้องย้ายขึ้นมาอยู่บนถนนในช่วงกลางคืนหลังจากพนังกระสอบทรายที่ใช้กั้นน้ำในพื้นที่ท้ายเขื่อนแตกหลายจุด ทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่บ้านของประชาชนมากกว่า 2,000 หลังและสวนผลไม้และสวนผักถูกท่วมในช่วง 30-150 เซนติเมตรตั้งแต่ตำบลตลุกตำบลโพนางดำออกและตำบลอาสาในอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาท เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่จังหวัดชัยนาทการเกิดเหตุการณ์แตกของพนังกระสอบทรายนี้ทำให้น้ำทะลักเข้ามาท่วมพื้นที่อย่างรวดเร็วแม้ว่าชาวบ้านจะพยายามช่วยกันกั้นน้ำด้วยกระสอบทรายมากว่า 1 เดือนแต่ก็ไม่ทันกับการระบายน้ำอัตราสูงของเขื่อนเจ้าพระยาที่ถึง 2,700 ลบ.ม.วินาที แต่นี่ยังไม่จบทางเทศบาลได้ประกาศให้ชาวบ้านที่อพยพอยู่ในตำบลหาดอาสาซึ่งเป็นไข่แดงระหว่างตำบลตลุกและตำบลโพนางดำออกว่าต้องเร่งเก็บข้าวของขึ้นที่สูงและอพยพขึ้นถนนคันคลองมหาราชเนื่องจากคาดว่าน้ำจะทะลักเข้าทั่วพื้นที่3ตำบลในอำเภอสรรพยาในวันนี้ สถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาในอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นจุดสำคัญในการจัดการน้ำในภาคกลางก็เป็นประเด็นร้อนแรงการตรวจวัดระดับน้ำที่จุด C2 หน้าค่ายจิรประวัติอำเภอเมืองนครสวรรค์ระบุว่าระดับน้ำเหนือเขื่อนได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากฝนที่ตกหนักในภาคเหนือของประเทศระดับน้ำเหนือเขื่อนยกตัวขึ้น10 เซนติเมตรภายใน24 ชั่วโมงและระดับน้ำท้ายเขื่อนก็ยกตัวขึ้น37 เซนติเมตรซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่ตั้งแต่อำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทจนถึงจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่มขึ้น 30-50 เซนติเมตรภายใน 24 ชั่วโมงทางราชการได้แจ้งเตือนชาวบ้านที่อพยพให้ยกของขึ้นที่สูงและติดตามประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิด และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมองข้ามภาพรวมของจุดอพยพที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่3ตำบลท้ายเขื่อนคือตำบลตลุกตำบลาดอาสาและตำบลโพนางดำออกยังมีชาวบ้านที่ต้องอพยพหนีน้ำมาอยู่บนถนนนานกว่า1 เดือนและมีจำนวนมากกว่า700ครอบครัวซึ่งมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง